ทำเย็นตาโฟต้องใช้ผักบุ้งนะผักธรรมดากวางตุ้งไม่ได้ใช้กวางตุ้งนะใช้ผักบุ้ง ลวกไปเลย อันนี้เส้นเราลวกไปแล้วนะเนี่ย อ่ะแล้วก็ตีด้วย มันกากไก่กระเทียมเจียว
เค็มต้องใส่ก่อน
เกี๊ยว3ลูก อันนี้นะวัตถุดิบของ เย็นตาโฟ บะช่อ ปลาเส้น แล้วก็เต้าหู้ปลา2ลูกเต้าหู้ปลานะอันนี้หาซื้อได้ทุกที่แหละ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งโอเด้งหรือวัตถุดิบอ่ะจะใส่ลูกชิ้นปลาก็ได้ จะใส่ลูกชิ้นปลาหรือว่าอะไรก็ได้นี่แล้วก็เห็ดหูหนู ตามด้วยอะไรอ่ะ แล้วก็ เกี๊ยว แล้วก็ราดด้วยน้ำซอส ซอสเย็นตาโฟ ประมาณนี้แหละ สามารถซื้อเองได้นะยี่ห้อนี้นะครับ ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะ สุภวรรณนะ เนี่ยสูตรไหหลำ ไม่ทราบเหมือนกันว่าต่างจังหวัดจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แถวนี้ขายอยู่ที่ขวดละ45 บาทสาว่านะ ก็ นี่แล้วก็ตักน้ำราดเลย นี่คือเย็นตาโฟครับ จะไปประยุกต์ก็ได้นะประยุกต์เป็นแบบว่า ทะเลอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน อ่ะอันนี้เป็นเย็นตาโฟธรรมดานะถ้าเป็นเย็นตาโฟต้มยำจะใส่ เหมือนเดิมเลยครับพริก น้ำตาล และถั่ว แล้วก็มะนาวบีบนู่นมะนาวอยู่นู่น นี่มะนาวเป็นซีกอย่างนี้นะ เวลาให้ลูกค้าไปอ่ะ เวลาที่เขาสั่งใส่ถุงอ่ะ มะนาวอย่าไปบีบใส่น้ำนะครับแยกเป็นชิ้นไปให้เขาใส่ถุงเล็กๆไป นะครับแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ในถุงเล็กๆแบบนี้นะใส่ถุงเล็กๆให้ดู เนี่ย เวลาที่เขาลูกค้าจะเอากลับบ้านใส่แบบนี้นะเนี่ยใส่ แบบนี้นะ ใส่แบบนี้ไปแล้วก็ใส่ในถุงให้เขานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นต้มยำอ่ะ ก็ตักพวกเครื่องเนี่ยใส่ในน้ำไปเลยแต่ว่ามะนาวเนี่ยแยก มะนาวเนี่ยต้องแยกให้เขาเพราะว่าถ้าบีบลงไปในน้ำอ่ะมันจะเซ็งนะรสชาติน้ำมันจะเซ็งๆอ่ะมันจะไม่อร่อย นะครับให้แยกให้ลูกค้าไปบีบเอง ส่วนต้มยำ อะไรนะ เย็นตาโฟน้ำข้นก็ใส่พริกเผา ใส่เพิ่มพริกเผากับตัวนมข้นไปนะครับก็จะเป็นโฟน้ำข้นละ นะครับถ้าไม่เข้าใจสอบถามมาได้ หรือจะให้ผมทำคลิปแยกให้ดูเลยก็ได้ว่าจะใส่ยังไงถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะครับหรือถ่ายรูปให้ผมดูก็ได้เวลาทำเสร็จแล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน